สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตสาระดีๆวันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 แจ้งข่าวบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายน 2565 ได้สิทธิ์อะไรบ้างตลอดเดือนเมษายน 2565 พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยังคงจะได้รับสิทธิ์ในเดือนเมษายน 2565 นี้และยังคงรับเงินพิเศษโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟสที่ 4 เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนเมษายน 2565 รวม 600 บาทสามารถใช้จ่ายได้ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ วันที่ 1 เมษายน 2565 ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ 400 ถึง 500 บาทต่อเดือนเป็นวงเงินเดิม 200 ถึง 300 บาทและวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาท 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่ารถโดยสารบขส. 500 บาทต่อเดือนค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือนค่าโดยสารไฟฟ้าคสมก. MRT BTS และ ARL 500 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่อาศัยเฉพาะอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้น วันที่ 18 เมษายน 2565 สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 350 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องชำระเองเป็นต้น วันที่ 22 เมษายน 2565 สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ บัตรประจำตัวคนพิการจะได้รับเบี้ยความเป็นผู้พิการ บัญชีธนาคารอปท.จำนวน 800 บาท เบี้ยความเป็นผู้พิการ 200 บาทต่อเดือน โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนถึงเดือนกันยายนปี 2565 สิ้นสุดปีงบประมาณ จากรวมเป็นเงิน 1,000 บาทเป็นต้น เบี้ยความเป็นผู้พิการโครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผ่านบัตรประจำตัวประชาชน เช่นผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้ป่วยสูงอายุ จำนวน 200 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ ไปจนถึงเดือนเมษายน 2565 เป็นต้น ซึ่งทั้งนี้หากท่านมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลการจ่ายเงิน ได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หรือโทรศัพท์ 021092345 021092345 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8.30 น.ไปจนถึง 17.30 น.หรือที่กรมบัญชีกลางโทรศัพท์ 02 270 6400 02 270 6400 ในวันเวลาราชการเป็นต้น หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่องคุยสาระข่าวจริงจะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม